สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการเช็คชัตเตอร์นะฮะในกล้องฟิล์มไอ้คำว่าเช็คชัตเตอร์ในที่นี้หมายความว่าไง ผมจะมาเล่าให้ฟังไปกันอย่างช้าๆนะครับกล้องฟิล์มนะตอนนี้ที่มีขายตามท้องตลาดเนี่ยโดยมากเป็นของมือสองอยู่แล้วนะฮะและโดยทั่วไปเนี่ยก็มีอายุ ห้า ปี สิบ ปีบวกๆทั้งนั้นนะฮะโอกาสที่จะเจออาการชัตเตอร์ล้าเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ไอ้คำว่าชัตเตอร์ล้าในที่นี้เนี่ยมันเป็นยังไง ผมจะให้ดูภาพตัวอย่างอย่างภาพนี้ครับภาพนี้คือภาพที่ผมถ่ายด้วยกล้องฟิล์มโฟก้า พี เอฟ สอง นะก่อนหน้านี้เคยรีวิวไป นี่คืออาการชัตเตอร์ล้านะชัตเตอร์ล้าก็คือว่ามันเปิดไม่สุด หรือบางทีไม่เปิดเลยนะหลังจากที่ผมเขียนรีวิวเรื่องโฟก้าไปเนี่ยก็มีคน inbox มาถามผมนะครับว่าพี่ครับแล้วไอ้กล้องชัตเตอร์ล้าเนี่ยเราจะเช็คยังไง มันก็มีวิธีเช็คอยู่นะฮะเวลาที่คุณไปซื้อเนี่ยยอมเสียเวลาเช็คตรงนี้นิดนึงเพื่อความชัวร์นะจะได้ไม่ต้องกลับมาปวดหัวทีหลังนะฮะ เรามาลองดูกันครับว่าวิธีเช็คทำไง อย่างแรกครับ หาโทรศัพท์สักเครื่องนึงฮะหรือหาไฟฉายก็ได้สักอันมาเปิดทิ้งไว้เลยฮะ นะเปิดไฟฉายทิ้งไว้เลยตรงนี้นะฮะ แล้วก็เปิดหน้ากล้องขึ้นมา จริงๆแล้วเนี่ยวิธีเช็คชัตเตอร์เนี่ยมันสามารถเช็คจากข้างหน้าก็ได้นะแล้วแต่เราถนัดแต่ผมอะ ชอบเช็คจากข้างหลังมากกว่าเช็คชัตเตอร์ล้าโดยมากเนี่ยอาการชัตเตอร์ล้าเนี่ยมันจะเป็นกับ speed ที่สูงๆหน่อยห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย สองร้อยห้าสิบเนี่ยโดยมากจะเป็นอยู่แถวๆนี้แหละแต่ว่าก็มีบางตัวอย่างไอโฟก้าของผมเนี่ยเป็นในหลาย speed เหมือนกันนะไม่สามารถคาดเดาได้มันเป็นอาการเสื่อมของมันนะตามอายุของมันนะทีนี้พอเราได้ไฟแล้วเราก็ลองเปิดห้องฟิล์มขึ้นมา หลังจากนั้น เราก็เอาหน้าเลนส์นะฮะไปกดลงตรงไฟเนี่ยฮะ แล้วก็ขึ้นฟิล์มไล่ test speed เลยนะทีละอันถ้าระบบมันทำงานเต็มเนี่ย เวลาเรากดถ่ายม่านข้างหลังนี่มันต้องเปิดนะเช็ค speed เราประมาณสองครั้งจะชัวร์สุด อันนี้ผม test ไล่มานะที่ หนึ่งพัน speed หนึ่งพัน สังเกตที่ตรงนี้นะถ้าม่านมันเปิดทุกครั้งเนี่ยก็คือว่าม่านมันไม่ล้า เห็นไหมครับเห็นไฟ test อีกสักครั้งหนึ่ง ดูไฟ อ่าเห็นไฟแสดงว่า หนึ่งพัน เนี้ยไม่ล้าใช้งานได้ คุณก็ไล่ test อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะฮะจนครบทุก speed ที่คุณต้องการอันนี้ speed ห้าร้อย อ่าเห็นไฟเห็นไหมครับ อีกทีหนึ่ง speed ห้าร้อยก็ยังทำงานสองร้อยห้าสิบ ดูไฟครับ อ่าเห็นไฟ อีกทีหนึ่ง ไฟขึ้นก็ยังทำงานอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า test ให้ทั่วเลยฮะจนครบทุก speed เลย ลองดูหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากันครับ อ่าไฟอยู่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอเค ต่อไปหกสิบ กด กด โอเค ต่อไปสามสิบ อืม ต่อไปสิบห้า หนึ่งส่วนสิบห้า อ่าโดยมาก speed ต่ำๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยล้าหรอกครับ แล้วก็ต่อไปนี้เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งส่วนแปด เห็นไฟชัดเจนนะ แล้วก็หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสอง แล้วก็หนึ่งวิ สุดท้ายครับชัตเตอร์ B ชัตเตอร์ B มันก็ต้องเปิดค้างอยู่แล้วนะ ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกกึ๊บ อ่าพอเราปล่อยชัตเตอร์ก็จะหยุด ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการ test ชัตเตอร์แบบคร่าวๆนะ เหมาะสำหรับกล้องที่เราสามารถปรับ speed เองได้ เพราะว่าวิธีการ test ชัตเตอร์แบบนี้จะเหมาะกับกล้องที่เราสามารถปรับ speed เองได้ฮะ แต่กล้องบางตัวเนี่ยที่มันปรับ speed ไม่ได้ อย่างเช่น Yashica Electro สามสิบห้า เนี่ย กล้องมันจะ auto shutter speed ให้ อันเนี้ยดูยาก เออบอกได้เลยว่าดูยาก แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบกล้องที่มันสามารถปรับ speed เองได้ เพราะว่าเราคุมอะไรได้ในหลาย ๆ อย่าง เราก็ลองใช้วิธีนี้ในการ test ชัตเตอร์ฮะว่าชัตเตอร์ม่านมันล้าหรือเปล่า ถ้าล้าเนี่ยก็อย่างที่ผมบอก ว่าเวลาม่านมันเปิดเนี่ยมันจะมองไม่เห็นไฟที่เราส่องจากด้านหน้านะ จริง ๆ แล้วเราสามารถมองจากด้านหน้าก็ได้นะ แล้วแต่เลย แต่ว่าเท่าที่ผมเคย test เนี่ย ผมว่าด้านหน้าบางทีอะความเร็วของกระจกที่มันแบบพับขึ้นพับลงเนี่ย มันหลอกตาเรา เราดูจากด้านหลังอะจะค่อนข้างชัวร์สุดครับ ก่อนจะจบเรื่องนี้นะมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับคนที่มีกล้องฟิล์มหลายตัวนะฮะหรือว่าอาจจะมีตัวเดียวแต่ว่าไม่ค่อยได้เอาออกไปถ่ายนะหนึ่งในวิธีการดูแลรักษาของมันก็คือเอาตัวกล้องเนี่ยมาลั่นชัตเตอร์บ้างนะฮะเหมือนเอามันมา warm อ่ะอย่างน้อย speed ละสามครั้งทำทุกวันนะโอกาสที่ชัตเตอร์จะล้าสปริงจะพังเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงนะในระบบกลไกหรือฟันเฟืองอ่ะบางครั้งผมมีความรู้สึกนะเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะผมว่ามันคล้ายๆกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนกันนะคือถ้าเราแบบใช้มันบ่อยๆเนี่ยมันก็จะอยู่ได้นานแต่ถ้าเราใช้บ้างหยุดใช้ไปนานๆแล้วนานๆมาใช้ทีอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่มันจะพังไปตามกาลเวลาพังเพราะว่ามันไม่ได้ขยับอะประมาณนั้นนะฮะมีกล้องหลายตัวก็เอามันมาลั่น speed บ้างให้มันทำงานบ้างนะฮะม่านจะได้ไม่ไปก่อนวัยอันควรถ้าคุณมีกล้องตัวเดียวก็คงจะสะดวกหน่อยแต่ถ้าเกิดคุณมีกล้องฟิล์มหลายๆตัวอย่างเกินสิบตัว up เนี่ยก็คงไม่ได้นอนนะคืนนั้น <laughs> ก็รู้ว่าลั่น speed กันทั้งคืนนะนี่ก็เป็นคำแนะนำในการ test ชัตเตอร์ในกล้องฟิล์มของผมนะครับก็ลองเอาวิธีส่วนนี้ไปปรับประยุกต์ให้เหมาะกับการใช้งานของคุณดูแล้วกันครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่องของเราสามารถกดจอยตรงนี้ สามารถสนับสนุนช่องเป็นรายเดือนได้ฮะจะมีขั้นต่ำที่ แปดสิบ แล้วก็ขั้นกลางที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฮะการสนับสนุนนี้จะทำให้ช่องสามารถไปต่อได้ ขอบคุณครับ
ครับหลังจากดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ที่อยู่ด้านขวาล่างนะครับจะมีลูกศรโผล่มาให้เห็นตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook ให้ด้วยนะครับชื่อเพจว่าหัดเล่นกล้องนะครับจะมีข้อมูลบอกอยู่นะครับขอบคุณมากนะครับ